ไลออนดร.กิติเป้าเปี่ยมทรัพย์ไลออนสุรวดีเป้าเปี่ยมทรัพย์ไลออนสมพงษ์นำศรีเจริญสุขไลออนทองต่อวัยยสนิทไลออนเมฆน้อยวัยยสนิทไลออนอภินันทรได้ราชสถาพรไลออนปิยธิดามหาปิยนนท์ไลออนพรพิรมสิริกุลเลดี้สุนีแก้วเมืองเพชรและคุณอนันต์มหาสุขานนท์ค่ะ โครงการที่ 11 สโมสรไลออนฉะเชิงเทราร่วมกันมอบเครื่องปรุงอาหาร มอบอาหารปรุงสุกนะคะเป็นข้าวกล่องให้กับบุคลากรทางการแพทย์ในโครงการหอการค้าปันสุขโดยไลออนจอมพงษ์ชูทับทิมและไลออนณรงค์ศักดิ์แก้วเมืองเพชรค่ะ โครงการที่ 12 นะคะสโมสรไลออนฉะเชิงเทราสนับสนุนชุดตรวจ ATK จำนวน 1,600 ชุดให้กับประชาชนในพื้นที่โดยประชาชนจำนวน 1,500 คนมารับการตรวจณวัดบางปรงธรรมโชติการามนะคะอำเภอเมืองฉะเชิงเทราผลการตรวจพบผู้ต้องสงสัยจำนวน 6 รายและได้นำไปทำการตรวจยืนยันและแยกกันกักตัวต่อไป โครงการต่อมานะคะโครงการที่ 13 นะคะสโมสรไลออนฉะเชิงเทราร่วมกับบริจาคสิ่งของให้ผู้ประสบอุทกภัยที่ตำบลบางกระเจ็ดอำเภอเมืองบางคล้าอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะโทษที โครงการต่อมานะคะโครงการที่ 14 นะคะสโมสรไลออนฉะเชิงเทราร่วมบริจาคสิ่งของได้แก่พัดลม 21 ตัวเตียงกระดาษ 300 ชุดให้กับศูนย์พักคอยตำบลบางพระอำเภอเมืองฉะเชิงเทรา โครงการที่ 15 นะคะเมื่อวันที่ 23 ตุลาคมที่ผ่านมาเวลา 17 นาฬิกาสมาชิกสโมสรไลออนฉะเชิงเทราร่วมแสดงความยินดีกับพระเดชพระคุณเจ้าท่านเจ้าคุณพระ ประชาธรรมนาถได้รับการบัญชาสมเด็จพระสังฆราชแต่งตั้งดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเทราธรรมยุตณวัดสมานรัตนารามโดยไลออนจอมพงษ์ชูทับทิมไลออนณรงค์ศักดิ์แก้วเมืองเพชรไลออนชาลีเจริญสุขไลออนเฉลิมจูจำรัดและไลออนกฤษดามหาวิริโยไทยค่ะ โครงการต่อมานะคะโครงการที่ 16 ค่ะเมื่อวันที่ 26 ตุลาคมที่ผ่านมาสโมสรไลออนฉะเชิงเทรามอบน้ำดื่มจำนวน 3,600 ขวดให้กับนักเรียนที่มาฉีดวัคซีนไฟเซอร์ณมหาลัยราชภัฏราชนครินทร์ โครงการที่ 17 ค่ะโครงการสุดท้ายนะคะเมื่อวันที่ 31 ตุลาคมที่ผ่านมาเวลา 17 นาฬิกาสโมสรไลออนฉะเชิงเทราร่วมอวยพรวันเกิดเนื่องในวันคล้ายวันเกิดนายไมตรีไตรธีรานันท์ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราณจวนผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราโดยไลออนณรงค์ศักดิ์แก้วเมืองเพชรไลออนจิตรกรเผด็จศึกไลออนขันคำศรีวันไลออนวสันต์สิรินภารัตน์ไลออนพงศักดิ์เสริมศักดิ์สศิธรไลออนเฉลิมจูจำรัดไลออนกฤษดามหาวิริโยไทยไลออนพรพิรมสิริกุลค่ะ
ครับขอขอบคุณเลขาธิการสโมสรนะครับท่านไลออนอภินันท์พรไตรราชสถาพรครับก็ท่านดูรายละเอียดวาระที่3นะครับก็จะมีการสรุปในหลายๆเรื่องนะครับที่เราไปทำงานกันมานะครับก็พอดีจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยก็ได้ปรับจังหวัดนะครับตอนแรกในสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยปรับจากจังหวัดสีแดงธรรมดาเป็นสีแดงเข้มนะครับส่วนหนึ่ง การปรับครั้งนี้นะครับก็มีผลดีและผลเสียนะครับในจังหวัดแรกผลดีของเราก็คือว่าได้รับวัคซีนเพิ่มนะครับในการฉีดกันมากขึ้นนะครับทำให้การฉีดปัจจุบันนี้นะครับเกินกว่าเข็มที่1เนี่ยเกิน 80% ไปแล้วนะครับแล้วก็เข็มที่2ประมาณ 60% ของประชากรทั้งจังหวัดนะครับ แล้วก็ท่านจะเห็นว่าการทำงานของเราเนี่ย ในส่วนของการทำงานที่เป็นรูปแบบที่เข้ากับทางภาค 4นะครับสโมสรไลออนที่ได้มีเกี่ยวกับเรื่องเด็กต่างๆเนี่ยไม่สามารถทำได้เลยนะครับสุดท้ายที่เราสามารถช่วยได้ก็คือว่าตอนที่เขาไปล่าสุดที่มาฉีดวัคซีนนะครับเด็กอายุ 12-18 ปีเนี่ยก็เขาขอผมถามว่าจะช่วยอะไรดีเขาก็บอกว่าขอเป็นน้ำดื่มแล้วกันนะครับก็เลยได้ช่วยน้ำดื่มไปเพราะว่าไปเข้าโครงการกับเด็กนี่ไม่ได้เลยนะครับตอนนี้ก็อาจจะต้องรอสักระยะหนึ่งนะครับก็จะทำการแล้วพอดีวันนั้นเรามีชุดตรวจ ATK พอดีมีผู้บริจาคมานะครับเราก็ได้นำมอบนะครับแล้วก็ตรวจเลยนะครับขอตรวจตอนนั้นกำลังมีในช่วงภาวะระบาดอย่างหนักนะครับก็เราตรวจตอนนั้น 1,600 คนก็ได้ผู้ที่มีสุ่มเสี่ยง2ขีดนะครับประมาณ6คนก็ถือว่าโอเคได้รับการดึงไม่มีอาการไม่แสดงอาการแต่ว่าสามารถดึงคนเหล่านั้นออกไปรักษาได้นะครับแล้วเราก็ช่วยทำเป็นรถของการค้าบ้านสุขเราได้มีรถโมบายนะครับ โดยเฉพาะท่านสมาชิกหลายๆท่านเนี่ยไปช่วยกันนะครับบ้านใครมีไข่บ้านใครมีอุปกรณ์น้ำปลาน้ำมันต่างๆก็ไปช่วยกันนะครับแล้วก็มีคนทำเราทำอาหารกล่องแรกวันที่ 7 มิถุนายน 2564 นะครับแล้วก็กล่องสุดท้ายวันที่ 31 ตุลานะครับก็ประมาณ 70,000 กว่ากล่องนะครับ 70,000 กว่ากล่องร่วมกันทำนะครับก็รับบริจาคทั่วไปแล้วก็ทางไลออนไปช่วยกันผัดด้วยทำด้วยนะครับแล้วก็ตักเนื่องจากว่าตอนแรกเนี่ยที่เราคุยก็คือว่าทางหมอพยาบาลเนี่ยถ้าฉีดยาแล้วเนี่ยจะต้องมีช่วงพักก็จะขอพักชั่วโมง2 ชั่วโมงเพื่อไปกินข้าว เราก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเราคงไม่ทันหรอกคนมารอกันอย่างนี้ก็เขาบอกว่าต้องหาข้าวมาก็คือว่าเราก็ไปตั้งรถโมบายทำกับข้าวไปเลยนะครับ แล้วก็โชคดีของฉะเชิงเทราปีนี้เนื่องจากว่ามีน้ำท่วมเนี่ย ก็ท่วมไม่เยอะท่วมปากปลายก็เลยว่าเราก็ได้ช่วยไปเป็นไข่บ้างเป็นในส่วนของอุปกรณ์ยังชีพต่างๆถุงยังชีพนะครับก็ไปช่วยเหลือกัน แล้วก็มีตอนนี้ท่านผู้ว่าก็พยายามจะเน้นย้ำเรื่องที่แบบว่าอยากจะหาพันธมิตรเป็นภาคเอกชนของการค้านะครับในส่วนของ ทางเราเองไลออนด้วยนะครับสภาอุตสาหกรรมเนี่ยท่านก็ขอความช่วยเหลือมาเยอะนะครับแล้วโดยเฉพาะในส่วนการที่กิจกรรมเกี่ยวกับผู้ต้องขังในเรือนจำนะครับตอนนั้นที่เข้าไปเนี่ยก็ปรากฏว่าในเรือนจำก็โควิดนะครับโควิดเยอะแล้วก็พอดีท่านสุรวดีท่านไลออน ดร.กิติก็เปลี่ยนทรัพย์นะครับพร้อมด้วยท่านไลออนสุรวดีเนี่ยท่านก็ มีโครงการว่าเราไปช่วยกันดีกว่านะครับไปช่วยเรื่องเกี่ยวกับ ผู้ต้องขังหญิงนะครับแล้วก็ ที่เราไปร่วมการทำบุญนะครับที่โรงเรียนบ้านแปลงป่าขุนคลังนะครับน้องๆหนูๆเราไปเราไม่รู้เลยว่าเป็นโรงเรียนเป็นยังไงตอนนั้นไปถึงปรากฏว่าเป็นแชมป์วอลเลย์บอลนะครับระดับประเทศโอ้โหตกใจเหมือนกันเด็กๆป อะไรนะคุณท่านชาลีปมัธยม ต้นบ้างนะครับป.5 ป.6 ที่ทำเก่งบ้างนะครับเราก็ไปช่วยกันแล้วก็มีตอนนั้นก็ที่เขาเริ่มทำในส่วนของศูนย์พักคอยนะครับศูนย์พักคอยเราก็มีการเข้าไปช่วยเหลือนะครับมอบพัดลมบ้างนะครับมอบเตียงกระดาษตอนนั้นเราได้เตียงกระดาษมาแล้วก็มอบไปตามศูนย์ต่างๆนะครับที่พักคอย ก็จังหวัดฉะเชิงเทราก็มีศูนย์พักคอยใหญ่ที่อำเภอบ้านโพนะครับ ก็เรียน ให้ท่านนะครับเรียนทุกท่านได้ที่ประชุมได้ทราบนะครับ ครับแล้วก็ ระเบียบวาระการประชุมที่3นะครับเรื่องสืบเนื่องจากการประชุมคราวที่แล้วนะครับก็จะมีเรื่องการ 3.1 นะครับการรับนโยบายจากการประชุมและว่าสากลภาค 304 นะครับก็เดี๋ยวผมให้ท่านผู้ว่าบอกที่เพราะว่าวันนั้นเราประชุมกันนะครับเดี๋ยวผู้ว่าสรุปอีกทีหนึ่ง และเรื่องการเข้าร่วมประชุมสมาชิกภาค 304 นะครับเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเดี๋ยวให้ท่านผู้ว่านะครับเล่าให้ฟังนะครับโอกาสนี้มันมีเรื่องสืบเนื่องงานหนึ่งก็คือเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องการเงินนะครับการได้รับรายจ่ายนะครับก็เรียนเชิญท่านไลออนชาลีเจริญสุขนะครับเดี๋ยวยิกสโมสรครับ
ไม่หน่อยไม่หน่อย ครับขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณท่าน นายกครับไลออนจอมพงษ์ชุตพิมพ์ ผมไลออนชาลีเจริญสุขครับปีนี้ก็ได้รับหน้าที่เป็นเหรัญญิก สโมสรไลออนฉะเชิงเทรานะครับก็ได้ มีการติดตามเรื่องการเงินของสโมสร เอาเป็นว่า เราก็รายงานเลยนะครับท่านนายกก็มีบัญชี เราสโมสรไลออนฉะเชิงเทราเนี่ยเราก็2 ปีมานี้เราไม่ได้จัดกิจกรรมหารายได้เลยเพราะฉะนั้นก็ตัวเลขก็รู้สึกว่าอยู่ในฐานะค่อนข้างที่จะ ไม่ติดลบก็บุญแล้วครับตอนนี้นะ <laughs> ก็มีบัญชีอยู่3บัญชีนะครับก็ขอชี้แจงเรียนท่าน คณะกรรมการนะครับ บัญชี กิจกรรมนะครับก็มียอดณวันนี้มียอดอยู่ 12,223.98 บาทนะครับบัญชีกิจกรรมบัญชีบริหารก็ มี ยอดอยู่ 12,456.43 บาท นะครับและในส่วนของบัญชี สารานุกรมไทยนะที่ได้ หารายได้ไว้โดยไลออนดร.บุญทองเดียประเสริฐ นะครับแล้วก็มียอดทั้งหมด 180,200 บาทนะครับอันนี้ก็จะเป็น ใช้สำหรับ สารานุกรมโดยเฉพาะก็คือการทำตู้ สารานุตู้เก็บหนังสือสารานุกรม การซื้อหนังสือที่จะไปมอบให้กับโรงเรียนต่างๆนะครับนี่ก็จะเป็นยอด ที่เราได้เช็คกับบัญชีธนาคารนะครับส่วนที่เกี่ยวพันกับสโมสรเราก็คือเรื่องของการที่จะต้องนำเงินส่งนะครับค่าบำรุงสมาชิก ก็แจ้งเรียนท่านผู้ว่านะครับวันนี้เราได้โอนไปแล้วครับโอนไปเมื่อท่านนายกก็จัดการเรียบร้อยครับถึงแม้บัญชีเรายังไม่มีตังค์นะครับแต่ว่านายกก็สำรองไปก่อนนะครับ 83,584 บาท ฉะนั้นวันก่อนประชุมภาค 3104 บอกถ้าสิ้นเดือนพฤศจิกายนเนี่ยถ้าไม่โอนนี่จะโดนปิดสโมสรแล้วนะครับ รอดพ้นไปได้อย่างหวุดหวิด โอ้โหท่านนายกปรบมือให้ท่านนายกจอมพงษ์ชูทับทิมครับ ที่ ไปยืมเงินท่านไลออนปราโมทชูทับทิมมาแล้วครับ100,000ให้ไปก่อน <laughs> นะก็ เราก็กลัวเหมือนกันว่าเดี๋ยวเราจะ ไม่สามารถไปลงคะแนนนะในการประชุมใหญ่ของสโมสรในสโมสรไลออนภาครวมที่จังหวัดเชียงใหม่
ปีอีกรอบ ใช่
นะครับซึ่งมี
ท่านชาลีมันมีต้นปีอีกรอบหนึ่งอย่าลืม
อ๋อครับอันนี้แบ่งจ่ายครับเราผ่อนครับผ่อนเดี๋ยวต้องโอนให้ครับไม่ต้องห่วงครับไข่ไก่ฟาร์มปราโมทเนี่ยนี้ต้องเป็นเกือบล้านตัวครับ
แบ่งจ่าย เอาละครับเดี๋ยวมันจะไป
ฉะนั้นแค่ 80,000 กว่าอีก 80,000 นี่ก็ ไข่ไก่ของเรามีเยอะครับเป็นล้านครับไม่ต้องห่วงครับฟองหนึ่งก็ 3-4 บาทนะ
โอ้โหต้นทุนไม่คิดเลยนะฮะต้น
ครับ ครับ
ทุน
ฉะนั้นก็เราก็เป็นหนี้สโมสรแล้วก็เป็นหนี้ท่านนายกอยู่ 71,127 บาทนะครับก็คือหักนู่นหักนี่แล้วแต่ก็มีข่าวดีว่าตอนนี้ก็มีสมาชิกทยอยนี่คือยอดเนี่ยยังไม่ได้รวมถึงการเก็บค่าสมาชิก
ยังไม่ได้รวมครับ
ของปีนี้ซึ่งก็เราก็จะเก็บได้ประมาณ ถ้ามีประมาณสัก70 คน ก็ได้ประมาณสักแสน 200,000 กว่าบาท 200,000 นะฮะก็ไม่ติดลบนะเพียงแต่ว่าตอนทยอยเก็บ ค่าสมาชิก 3,000 บาทต่อคนก็คือเราส่งหมดครับเราไม่เก็บไว้เลยนะ 3,000 บาทนี่ถ้าเป็นที่อื่นอาจจะเก็บ 5,000 นะฮะเก็บ 6,000 แต่เราเก็บเท่านี้ แล้วก็ไปค่อยๆรับบริจาคเรื่องอื่นๆเป็นวาระวาระไป เพราะเรากลัวเก็บเยอะๆแล้วเดี๋ยวสมาชิกก็จะรู้สึกว่าจ่ายเยอะไปนิดหนึ่งนะก็ทยอยกันก็คือจริงๆแล้วเป็นเรื่องของเรื่องก็ เราจะได้มีโอกาสรบกวนคุยพูดจากับสมาชิกถ้าเก็บมาครั้งเดียวเลยก็ไม่ได้คุยกันนะฮะไม่ได้ปฏิสัมพันธ์กันใช่ไหมครับบางครั้งผมก็ไปหาซองผ้าป่าการศึกษาบ้างอย่างเช่นโรงเรียนบ้านแปลงไผ่ขุนคลังนี่ก็ พอแค่ขึ้นไลน์ไปนะครับสมาชิกก็บริจาคกันเยอะแยะไปหมดเลยแป๊บเดียวได้เงินครั้งหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า 5-6 หมื่นบาทนะฮะคือเรื่องของการศึกษา แล้วก็ได้มีโอกาสปฏิสัมพันธ์กับสมาชิกได้คุยกันได้รับขอบริจาคมามันก็ทำให้เรามีความสุข นะได้ทำบุญเป็นระยะระยะนะครับอันนี้ก็เป็น เป็น ยอดนะครับของฐานะการเงินของสโมสร ไลออนฉะเชิงเทราครับมีท่านใดจะสอบถามเพิ่มเติมไหมครับเรื่องของการเงินนะในฐานะการคลัง มีสอบถามไหมครับหรือใครจะบริจาคเพิ่มเติมก็ได้นะครับเรายังรับบริจาคนะครับ โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับท่านนายกชาลีเจริญสุขนะครับ ก็จะมีในส่วนของเรื่องที่เราเคยทำในช่วงปลายปีถึงต้นปีเนี่ยในเรื่องของการหารายได้นะครับปีนี้ผมก็ขอดูเช็คอีกนิดนึงว่าในส่วนของการที่เราจะหารายได้เนี่ยค่อนข้างจะเห็นหลายสโมสรที่ก็ยังเงียบกันอยู่นะครับก็รอดูเหตุการณ์อยู่ก่อนเพราะว่าส่วนใหญ่เราก็จะมีการจัดโบลิ่งบ้างจัดเดินการกุศลทำอะไรต่างๆเนี่ยก็ต่างคนต่างก็ต่างรอกันอยู่
แต่นี่เสนอให้ขายลอตเตอรี่ง่ายสุดไง
อ๋อครับ
ได้เยอะเลย
ใบละ1,000
ใบละ 1,000 นะครับก็
ใช่แต่ละสโมสรก็
รับไว้
เอา
ช่วย
เอามาสักสามเล่ม
สาม บาท
สามเล่ม
3,000 เนี้ย
สามเล่มก็ได้300,000 เดี๋ยวนี้ก็ขายกันแบบนี้ไม่ต้องไปจับ
แต่ละสโมสรเราขายไง ก็ช่วยเขามาเยอะไงก็เลยมา
ช่วยกันขาย
อ๋อเสนอให้ไปขายที่อื่น
เสนอ
ใช่ที่อื่นด้วย
ด้วยนะครับ
ไม่ได้ขาย
ขายใน
ครับก็เห็นมีหลายสโมสรที่ใช้แบบนี้เหมือนกันเดี๋ยวเราจะลองดูนะครับช่วยกันถือว่าเป็นการช่วยกันทำบุญด้วยแล้วก็ลุ้นนะครับ
สมาชิกด้วย ใช่ใช่
สามใบห้าใบ
ช่วยกันลุ้นด้วยนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ผมก็ได้คุยกับทางทีมงานนะครับท่านเลขาและท่านเหรัญญิกนะครับว่า ตอนนี้เราอยากจะ ในส่วนของการที่นะครับเนื่องจากว่าเรามีการค้างการเก็บค่าสมาชิกหลายๆท่านนะครับ ก็คุยกับท่านชาลีกับท่านอภินันทรเนี่ยว่าแล้วก็อภินันทรว่า ถ้าเราจะ ลักษณะยังไงดีท่านชาลีเรียกว่า เริ่มต้นกันใหม่นะครับมาตามเก็บแล้วก็ในส่วนของใครที่ยังไม่ชำระในเดือนธันวาคมเนี่ยเราก็จะในธันวาคม64นะครับ เราก็จะมีในส่วนของการที่ อาจจะต้องมาลิสต์รายชื่อกันเหมือนที่เราเคยดูกันไว้ว่าใครที่ค้างนานๆเนื่องจากค้างเหมือนของเก่าเนี่ยเราจะยกยอดยกผลประโยชน์ไปในช่วงโควิด -19 นะครับตอนนี้เราเริ่มต้นกันใหม่นะครับเริ่มต้นกันเก็บเงินเก็บออมกันใหม่นะครับแล้วก็เริ่มต้นหารายได้กันใหม่นะครับแล้วก็ทำรูปแบบระบบบัญชีผมได้ บัญชีที่ไปเปิดไว้ก็มีชื่อ3ท่านนะครับในอนาคตนี้ก็จะ ที่เรียกว่า ท่านนายกท่านใหม่ขึ้นมาก็ไปเปลี่ยนบัญชีกันใหม่เลยเพราะตอนนี้ทางธนาคารเขาไม่ให้เปิดเป็นรูปแบบ ชื่อไลออนแล้วเพราะกลัวไปผมก็ไม่ได้จะถามว่าสอบถามเพราะอะไรเขาก็บอกว่าไม่ได้แล้วที่จะมาเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรแบบนี้ไม่ได้ท่านต้องเปิดใหม่กันหมดเลยนะครับยกเว้นว่าบัญชีที่อย่างเช่นว่าภาค304ที่เคยเปิดกันไว้นานแล้วอย่างนี้ครับก็จะได้ ยังไงเดี๋ยวผมจะให้ทางน้องปูนะครับแล้วก็ท่าน อภินันทรพร้อมด้วยท่านไลออนชาลีนะครับตามติดตามอีกทีนะครับ ครับเรามีแขกมาอีกหนึ่งท่านนะครับก็ท่านนายกสโมสรไลออนฉะเชิงเทราอดีตท่านนายกสโมสรไลออนฉะเชิงเทราปีบริหาร 2549 ถึง 2550 แล้วก็ปี 2550 ถึง 2551 นะครับท่านไลออนดร.พวงทองวณีเวชศิลป์ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านโลหน่อยครับโลหน่อยครับ ท่านโลด้วยครับ อ๋อครับ ขอบพระคุณครับอันนี้มาอันนี้ครึ่งโลนะฮะ ครึ่งโลจะไม่ครบกิโลนะฮะ ครับขอขอบพระคุณครับเป็นทางการครับผม